สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนิง ปณิตา เปิดแบบไม่มีกั๊ก เผยเลขธูปบวงสรวงพญานาค สาม ตัวชัดๆ เน้นๆ ถือวันดีเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาว หนิง ปณิตาธรรมวัฒนะ ที่ล่าสุดได้จัดของไหว้และทำพิธีบวงสรวงพญานาค ณ วัดป่าคลอง สิบเอ็ด ปทุมธานี หนิงยังได้ถือโอกาสนำเลขธูปจากที่เผยให้เห็นชัดๆ สาม ตัวเต็ม มาฝากคอหวยอีกด้วย เลขที่ปรากฏนั้นคือ หกศูนย์สี่ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า หกศูนย์สี่ โชคดีมีชัย อนุโมทนานะคะ พญานาคศรัทธา งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆ หลายคนต่างร่วมอนุโมทนาบุญกับหนิง ปณิตาในครั้งนี้ และยังไม่พลาดที่จะขอจดเลขดังกล่าวเก็บไว้เสี่ยงโชคในงวดต่อไปอีกด้วย โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ